สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็มา สู่การสรุปเนื้อเรื่องแล้วก็สปอยผลนะครับของ NXT ในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ ปี 2021 วันนี้นะครับก็ขออนุญาตทุกคนนะครับรวม 2 ศึกนะครับซึ่งก็คือ NXT Takeover Vengeance Day นะครับรวมกับ NXT วันนี้เลยนะครับผมด้วยความที่ NXT Vengeance Day นะครับไม่ได้มีเนื้อเรื่องมากมายนักนะครับดังนั้นก็เลยขออนุญาตสรุปรวมกันไปนะครับผมเอาละเรามาเริ่มกันที่ NXT Vengeance Day เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ คู่แรกครับผมเป็นการหาผู้ชนะเลิศนะครับใน Dusty Rhodes Tag Team Classic ฝั่งหญิง ซึ่งเป็นการหาผู้ชนะในทัวร์นาเมนต์นี้ของฝั่งหญิงเป็นครั้งแรกนะครับผมผู้ที่ชนะเนี่ยจะกลายเป็น the first ever ของ Dusty Rhodes Tag Team Classic Champion นะครับผมคู่แรกครับดาโคตะไคครับกับลาควิลกอซาเลสเจอกับซอชชี่แบ็คฮาร์ดครับแล้วก็แอมเบอร์มูนนะครับผู้ชนะเนี่ยคือดาโคตะไคแล้วก็ลาควิลกอซาเลสนะครับเป็นผู้ชนะเลิศในทัวร์นาเมนต์ของ Dusty Rhodes Tag Team Classic ฝั่งหญิงนะครับผมคู่ที่ 2 ครับใน Vengeance Day คือการชิงแชมป์ North America Championship นะครับผมจอห์นนี่กากาโน่เจอกับคูชิดะ จอห์นนี่กากาโน่ครับสามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ หลังจากที่ใส่ DDT ใส่คูชิดะแล้วกดนับ 3 ไปนะครับในแมตช์นี้เนี่ยคูชิดะพยายามที่จะใส่ armbar กับจอห์นนี่กากาโน่ตลอดเวลานะครับก็เลย เกือบจะชนะอยู่หลายหน แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยจอห์นนี่กากาโน่ก็ฉวยโอกาสแล้วก็เอาชนะไปได้ นะครับผมคู่ที่ 3 หาผู้ชนะเลิศนะครับในทัวร์นาเมนต์ของ Dusty Rhodes Tag Team Classic ฝั่งชายนะครับคู่ที่เจอกันก็คือ MSK กับ Gasser อย่าง Vengeance นะครับผม ในคู่นี้ครับ MSK สามารถเอาชนะไปได้หลังจากใส่ Double Team Spinebuster แล้วก็ Neck Breaker พร้อมกันทำให้ MSK กลายเป็นผู้ชนะเลิศของ Dusty Rhodes Tag Team Classic ฝั่งชาย นะครับผมคู่ที่ 4 ครับ NXT Women Championship Toni Storm เจอกับ Io Shirai นะครับแล้วก็ Mercedes Martinez นะครับผม Io Shirai ป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ครับ หลังจากที่ Toni Storm เนี่ยใส่ Diving Headbutt ลงมาที่ Martinez แล้วก็กดนะครับระหว่างที่กดเนี่ยชิไรก็กระโดด moonsault ลงมาทับอีกทีนะครับจนกดมาร์ติเนสนับ 3 ไป นะครับผมระหว่างที่จบคู่ 4 แล้วกำลังจะขึ้นคู่เอกนะครับก็มีการ ฉายวิดีโอในการเซ็นสัญญานะครับของ LA Knight นะครับผมได้มีการ promo ก่อนเริ่มรายการของ LA Knight ไว้นะครับ LA Knight บอกว่าฉันมาอยู่ที่นี่แล้วนักมวยปล้ำผู้ที่ขึ้นปล้ำมาแล้วทั่วโลก และตอนนี้ฉันได้มาอยู่ใน NXT ตอนนี้พวกแชมป์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น NXT North America NXT Champion นายจงระวังเอาไว้ เพราะว่า LA Knight มาอยู่ที่นี่แล้วนะครับผมก่อนที่ภาพจะตัดมาที่คู่เอกนะครับ คู่เอกครับทุกคน NXT Championship พีดันเจอกับฟินบาเลอร์นะครับผลการปล้ำคือฟินบาเลอร์ป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ครับ หลังจากจบแมตช์เนี่ยกลุ่มของพีดันก็ออกมาลุมฟินบาเลอร์ครับ จน Undisputed Era เนี่ยออกมาช่วยนะครับ แต่ในตอนที่ช่วยเหลือกันเสร็จแล้วเนี่ยตอนโพสท่าอยู่อดัมโคครับก็หันไปเตะปากฟินบาเลอร์หงายท้องไปไคลินโอไลลี่ครับก็ตกใจแล้วก็เข้ามาเถียงกับอดัมโค สุดท้ายโดนอดัมโคเตะปากไปอีกคนก่อนที่จะจบโชว์ไปนะครับผม ในการปล้ำคู่เอกนะครับฟินบาเลอร์จะใช้ท่า submission เยอะมากนะครับเป็นการปล้ำที่ มีเทคนิคเน้นไปที่เทคนิคต่างๆ มากกว่าการต่อสู้แบบปะทะนะครับเหตุผลก็เพราะว่าฟินบาเลอร์ยังไม่ได้หายจากอาการบาดเจ็บอย่าง 100% นะครับกรามเขาเนี่ยยังมีอาการบาดเจ็บอยู่จากอาการกรามหักเมื่อเดือนตุลาคมนะครับผมดังนั้นเนี่ยการปล้ำของฟินบาเลอร์ในช่วงนี้เนี่ยก็จะดู soft ลงไปนะครับเพื่อ save สภาพร่างกายของเจ้าตัวเองนะครับผมเอาล่ะเรามาสู่โชว์ของวันนี้ครับทุกคน NXT วันที่ 17 กุมภาพันธ์ ปี 2021 เป็นสัปดาห์ถัดมาจากศึกใหญ่ของ NXT TakeOver นะครับผม เปิดรายการครับมาด้วยไคเลนโอไลลี่นะครับผมไคเลนโอไลลี่ออกมาพูดถึงเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านมาเมื่อใน NXT TakeOver นะครับพวกนายเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ไหม ฉันคิดแล้วคิดอีกฉันพยายามหาเหตุผลที่มันจะเข้าท่าแต่มันเป็นไปไม่ได้ ฉันทั้งหัวเสียทั้งผิดหวังพวกเราควรจะเป็นกลุ่มที่ไม่มีกลุ่มไหนในวงการนี้ก้าวไปถึงแต่นายกลับเตะหน้าฉันนายแทงข้างหลังฉันแต่สุดท้ายฉันยังรู้สึกว่านายเป็นพี่น้องกับฉันฉันไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อวันอาทิตย์นี้ว่ะเพื่อน ฉันอยากให้นายออกมาอธิบายหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถึงแม้ตอนที่นายพูดจบฉันจะชกหน้านายก็ตามแต่ฉันอยากให้นายออกมาอธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่คนที่ออกมากลับเป็นโรเดริกสตองนะครับสตองเนี่ยบอกว่าใครไม่ใช่ว่านายพิเศษนะแต่ Undisputed Era ต่างหากที่พิเศษนายก็รู้จักอดัมวันอาทิตย์น่ะอดัมเต็มไปด้วยอารมณ์ที่นายไม่เข้าใจฉันว่าถ้าอดัมโผล่มาตอนนี้เนี่ยก็มีแต่ที่อดัมเนี่ยจะอัดนายอีกรอบหนึ่ง ไคลี่ก็เลยบอกว่าฉันไม่ต้องการให้นายออกมาอธิบายฉันต้องการให้อดัมออกมาอธิบายถ้านายต้องการที่จะออกมาเจรจาอย่างสันติมันเสียเวลาเพื่อนเพราะฉะนั้นหยุดได้แล้วนายอย่าคิดที่จะก้าวขึ้นมาบนเวทีนี้เชียวนะ ไม่ใช่ว่าฉันไม่ไว้ใจนายแต่จริงๆแล้วฉันรู้สึกว่าฉันไว้ใจใครไม่ได้เลยต่างหากฉันไม่รู้ว่าฉันจะไว้ใจใครได้อีก ฉันไม่ต้องการให้นายเสนอหน้ามาที่นี่แต่ฉันต้องการให้อดัมโคโผล่หัวมาที่นี่และเพลงเปิดตัวของฟินบาเลอร์ดังขึ้นครับ ฟินบาเลอร์บอกว่าถ้านายอยากจะจัดการเรื่องอดัมโคแล้วก็นายต้องไปต่อแถวว่ะเพราะฉันเองก็มีเรื่องที่จะต้องจัดการกับอดัมโคเหมือนกันหลังจากที่มันเตะหน้าฉันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผมระหว่างที่โรเดริกสตรองครับเข้ามาเถียงกับฟินบาเลอร์อยู่นั้นเนี่ยกลุ่มของพี่ดันครับก็ออกมากระทืบทั้งฟินบาเลอร์สตรองแล้วก็ไลลี่นะครับผม แล้วภาพก็ตัดมาครับภาพตัดมาหลังเวทีครับเวลเลียมลีเกิลครับผม บอกว่าเมื่อเช้านี้ผมได้รับข้อความจากเอสโคบา ซานโตสเอสโคบาครับอัดคลิปวิดีโอที่ตัวเองกำลังนั่งอยู่ในรถนะครับแล้วก็พูดกับกล้องว่า Regal นายจะให้ฉันเจอคาเรนครอสในคืนนี้อย่างนั้นเหรอ ครอสนายคิดจะขู่ฉันงั้นเหรอ ฮะ ไม่มีใครขู่ฉันได้หรอก เพราะฉันเนี่ย จะบอกเองว่าฉันจะทำยังไงต่อจากนี้ กลับบ้าน ไม่มีใครที่จะสั่งฉันได้ฉันจะขึ้นปล้ำเมื่อฉันต้องการไม่ใช่เรื่องที่พวกนายจะกำหนดแต่เป็นฉันต่างหากที่จะเป็นคนกำหนด ดังนั้นฉันจะปล้ำเมื่อฉันต้องการเท่านั้น นะครับผมภาพก็ตัดมาที่วิลเลียมรีเกิลอีกครั้งนะครับวิลเลียมรีเกิลก็เลยบอกว่าด้วยเหตุการณ์นี้คืนนี้เลยมีที่ว่าง1คู่ แต่ว่า1คู่นี้ก็จะไปยึดพื้นที่ของสัปดาห์หน้า สำหรับการชิงแชมป์ NXT Cruiserweight ถ้าซานโตสเอสโคบาไม่ปรากฏตัวในอาทิตย์หน้าจะถูกยึดแชมป์และคู่เอกในวันนี้จะเปลี่ยนใหม่กลายเป็นแท็กทีม6คน พี่ดันและคู่แท็กทีมแชมเปี้ยน โอนี่โลแคนและเดนนี่เบิร์ก จะเจอกับไคลี่โอไลลี่ โรดิลิกสตองและฟินบาเลอร์ภาพตัดกลับมาหน้าเวทีครับคู่แรกครับอินดี้ฮาเวลครับแกตแคนดิดลาเวลในนามของ The Way ครับเปิดตัวออกมาพร้อมจอห์นนี่กากาโนทั้ง3คนถือรูปคนหายออกมาด้วยซึ่งคนในรูปก็คือออสตินซีรีส์นะครับผมภาพย้อนกลับไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ออสตินซีรีส์ออกมานะครับ เดินออกมาพร้อมกับจอห์นนี่กากาโนแต่ว่าโดนลักพาตัวไประหว่างทางนะครับผม ทั้งสองคนออกมาเจอกับซอชชี่แบ็คฮาร์ดครับแล้วก็เอมเบอร์มูน ในแมตช์เนี่ยจอห์นนี่กากาโนไปตามหาออสตินซีรีส์จึงเจอนะครับแล้วก็เคนดิดลาเวเนี่ยลงไปกอดออสตินซีรีส์ด้วยความดีใจนะครับแต่กลายเป็นว่าเหลืออินดี้ฮาเวลอยู่บนเวทีคนเดียวก็เลยโดนเอมเบอร์มูนรวบกดชนะไป แต่ว่าเจ้าตัวไม่ได้รู้สึกเสียใจที่แพ้นะครับแต่ดีใจที่เจอเพื่อนมากกว่านะครับผม ภาพตัดมาบนเครื่องบินครับแพทแมคคาฟี่ครับบอกว่าหวัดดีทุกคนฉันอยู่บนเครื่องบินสุดหรูลำนี้ท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆ อย่างที่พวกนายเห็นฉันรู้มาตลอดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นภาพวิดีโอก็ฉายมาตอนที่การหักหลังของ Undisputed Era นะครับ เห็นไหมว่าคนที่พวกนายบอกว่าจะเข้ามาปกป้องโลกของมวยปล้ำมันเป็นยังไง มันเป็นอย่างที่ฉันคิดมาตลอด พวกแฟนๆในอินเทอร์เน็ตเนี่ย ฉันเข้าใจว่าพวกนายมันโง่เกินไปที่จะเข้าใจสิ่งต่างๆจึงต้องมีคนอย่างฉันคอยบอกว่าพวกนายมันไม่รู้อะไรเลยฉันให้อภัยกับความขอโทษของพวกนาย ในทวิตเนี่ยนายควรจะติดแฮชแท็กว่า Pete was right ในเมื่อฮีโร่ของพวกนายเนี่ยเป็นระเบิดเวลาฉันจะกลายเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกของมวยปล้ำแทน เอาล่ะตอนนี้ฉันต้องไปอาบแดดแล้วในขณะที่พวกนายนั่งโง่ๆอยู่ที่บ้านอย่าลืม hashtag Pete was right นะครับแล้วภาพก็ตัดมาที่คุชิดะครับคุชิดะให้สัมภาษณ์ว่ารู้สึกอย่างไรกับ NXT Takeover Vengeance ที่ผ่านมานะครับ คุชิดะบอกว่าผมเนี่ยรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้เข้าร่วม NXT Takeover แต่เรื่องของผมเนี่ยมันยังไม่จบ เรื่องของผมกับจอห์นนี่กากาโน่เนี่ยมันยังไม่จบ และที่สำคัญผมยังไม่ล้มเลิกใน NXT North America Championship บรอนสันรีดครับก็เดินเข้ามาแทรกแล้วก็บอกว่าเฮ้ยคุชิดะนายโอเคไหม นายทำได้ดีนะใน NXT TakeOver ฉันเข้าใจว่านายยังไม่จบเรื่องกับจอห์นนี่ แต่ฉันเองก็เหมือนกัน ถ้าจะมีการชิงแชมป์ NXT North America Champion มันควรจะเป็นนายหรือไม่ก็ฉัน แต่ยังไงก็เถอะ หายไวๆนะเพื่อนบรอนสันรีดก็เดินออกไปนะครับ เหมือนกับว่าถ้าจะชิงแชมป์ NXT North America เนี่ยบรอนสันรีดก็อยากที่จะเข้ามามีส่วนร่วมด้วย เป็นอีกคนหนึ่งที่อยากจะจัดการจอห์นนี่กากาโน่และครองแชมป์ NXT North America เหมือนกันนะครับผม ตัดมาคู่ที่ 2 ครับอาซายาสเวสสกอตนะครับ เปิดตัวมาเจอกับลีโอลัฟที่รออยู่บนเวที ในแมตช์นี้ครับลีโอลัฟชนะไปได้ครับจากท่า crucifix pin นะครับผมหลังจบแมตช์เนี่ยอาซายาก็มากระทืบลีออนลัฟซะอ่วมเลยครับ ก่อนที่จะเดินออกไปจากเวทีนะครับผมคู่ที่ 3 ครับเคดินคาร์เตอร์กับแคซี่คาซาโร่ครับผมเจอกับอาริยาและเจสซี่ที่รออยู่บนเวทีนะครับเคดินคาร์เตอร์กับคาซี่คานซาโร่เนี่ยก็ชนะไปได้นะครับหลังจากที่ใส่ splash neckbreaker กับอาริยาแล้วก็กดนับ 3 ชนะไปนะครับผมตอนที่กำลังดีใจเนี่ยเซียรีก็เปิดตัวออกมาครับ เดินออกมาแล้วก็จับมือคาซาโร่ครับทาป้ายสัญลักษณ์นะครับแล้วก็บอกว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยฉันจะจัดการเธอนะครับผมภาพตัดกันมาหลังฉากครับมาคว่ำไบวินครับกับไทเลอร์รัตออกมาพูดว่าคูชิดะเนี่ยทำได้ดีในเทคโอเวอร์แต่รู้ไหมว่าอะไรที่น่าประทับใจยิ่งกว่าไทเลอร์รัตยังไงล่ะคูชิดะทำได้ดี แต่ไทเลอร์รัตเนี่ยเป็นซูเปอร์สตาร์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในยุคนี้ ไม่ต้องห่วงนะไทเลอร์จะดูแลนายอย่างดีในคืนนี้ เพราะนายเป็นเพียงแค่ rookie สำหรับไทเลอร์รัตเท่านั้น ภาพตัดมาหน้าเวทีครับ MSK เปิดตัวออกมาครับ นี่มันเป็นความรู้สึกที่เยี่ยมจริงๆเพื่อน ถ้วยรางวัลเนี่ยมันสวยจริงๆเลย พวกเราคือผู้ชนะ Dusty Rhodes Tag Team Classic ในปี 2021 มันรู้สึกดีจริงๆนะเพื่อน แล้วรู้ไหมว่าอะไรมันจะดีกว่านี้ คู่ต่อสู้คนต่อไปที่เราจะเจอยังไงล่ะ แดนนี่บุ๊ก โอนี่โลแคน ขึ้นมาเจอพวกเรา MSK เพื่อ NXT Tag Team Championship แล้วมันจะโคตรเจ๋งเลยเมื่อเราได้ยินเสียงประกาศว่า The New NXT Tag Team Champion MSK นะครับผม MSK เนี่ยก็อยากที่จะชิงแชมป์กับเจ้าของแชมป์ NXT Tag Team Champion นะครับ หลังจากที่ MSK พูดจบนะครับ ฝั่งของทีมผู้ชนะ Dusty Rhodes Tag Team ฝั่งหญิง ดาโคตะไคแล้วก็ลาควิลกอนซาเลสเนี่ยก็เปิดตัวออกมาเหมือนกันนะครับลาควิลกอนซาเลสก็บอกว่ามันรู้สึกเจ๋งมากเลย อยากจะบอกว่าทำไมพวกเราถึงกลายเป็น tag team ที่ดีที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้ เพราะว่าแล้วไนอาแจ็คกับเซนาเบสเลอร์ก็เปิดตัวออกมาครับ เซนาเบสเลอร์บอกว่าดูสิดาโคตะไคกับคาเวลกอซาเลสและนักมวยปล้ำในตำนานอย่างเบธฟินิก แต่คืนนี้เบธฟินิกเธออยู่คนละฝั่งกับตำนานคาเวลก็เลยบอกว่าดูสินี่ใคร ไนอาแจ็คที่มีดีแค่ตัวใหญ่และเซนาเบสเลอร์ที่วิ่งหนีไปตอนที่โดนพวกเราอัดเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เซนาเบสเลอร์ก็เลยบอกว่าเธอก็แค่เด็กน้อยคนเดิม ที่ร้องขอความเมตตาเมื่อฉันหักแขนเธอ นะครับลาควิลกอสเลสก็เลยบอกว่าฉันไม่ใช่คนนั้นอีกแล้วและถ้าเธออยากรู้ฉันพร้อมที่จะเด็ดหัวเธอ ดาโคตะไคก็เลยบอกว่าเชน่าเธอไม่ได้เป็นคนที่เจ๋งที่สุดในที่นี้อีกต่อไป พวกเราต่างหาก และในอีก2สัปดาห์เมื่อเราเจอพวกเธอเราจะทำให้พวกเธอจดจำไว้ว่าใครเจ๋งที่สุด ไนอาแจ็คก็เลยบอกว่าใจเย็นๆสิทุกคน มันชักจะดุเดือดขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ ฉันมาที่นี่เพื่อให้เกียรติถ้วยของดัสตี้โรด เมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันหลับตาลงฉันจะได้ยินคำพูดว่าฉันคือใยตัวแสบฉันกับเชน่าเบสเลอร์เนี่ยทำลายนักมวยปล้ำใน WWE มาหลายคนแล้ว ดาโคตะไคก็เลยบอกว่าไอคนที่บอกเธอว่าเธอเป็นยายตัวแสบเนี่ย มันไม่เคยเจอฉันยังไงล่ะเชน่าเบสเลอร์ก็เลยบอกว่าอีก2สัปดาห์พวกเราจะมาเจอกันที่นี่ แล้วเราจะจัดการเธอซะดาโคตะไคก็เลยตบท้ายครับระวังสิ่งที่เธอต้องการเอาไว้เพราะฉันจะยัดรองเท้าเข้าไปในรูตูดของเธอ นะครับผม คู่ที่4นะครับคูชิดะเปิดตัวออกมาเจอไทเลอร์รัตครับคูชิดะชนะไปครับหลังจากใส่คิมุระล็อกไทเลอร์รัตจน ผู้จัดการของไทเลอร์รัตมาคัมไบวินขึ้นมายอมแพ้แทนตัวไทเลอร์รัตนะครับผม ภาพตัดมาที่หน้าบ้านของ LA Knight ครับมีคนไปเคาะประตูบ้าน LA Knight ก็เลยบอกว่านายต้องการอะไรวะเพื่อนก่อนที่จะปิดประตูนะครับ LA Knight ก็โผล่หัวกลับมาใหม่แล้วก็บอกว่าโอเคฉันจะคุยกับนายหน่อยหนึ่งก็ได้ไม่กี่วันใน NXT Takeover ที่ผ่านมานายคงเห็นแล้วว่าฉันเนี่ยเป็นซูเปอร์สตาร์ใช่ไหมเลยอยากมาเคาะประตูบ้านฉัน แต่ถ้าพวกนายเนี่ยอยากจะมาเคาะประตูบ้านฉันอีกฉันจะเด็ดหัวนายทิ้งความยิ่งใหญ่ของฉันเนี่ยไม่มีนักมวยปล้ำคนไหนใน NXT จะเทียบเท่าได้เพราะงั้นน่ะทุกคนจะต้องเกรงกลัว ตอนนี้นายใส่หัวไปได้แล้วและ LA Knight ก็ปิดประตูใส่นะครับผมภาพตัดมาหน้าเวทีในคู่ที่5ครับโซอี้สตาร์ครับออกมาเจอวาเลนไทน์ฟิลอส โซอี้สตาร์ชนะไปได้อย่างไม่ยากเย็นเลยนะครับในแมตช์นี้เนี่ยเป็นการเดบิวต์ของโซอี้สตาร์ด้วยใน NXT นะครับเป็นการเดบิวต์ใน NXT แมตช์แรกก็ชนะไปอย่างสวยงามนะครับผมคู่เอกครับเปิดตัวออกมาด้วยกลุ่มของพี่ดันโอนี่โลแคน แล้วก็เดนนี่เบิร์กนะครับผมตามมาด้วยการเปิดตัวของไคลินโอไลลี่โรเดริกสตองนะครับแล้วก็ฟินบาเลอร์ในตอนใกล้จบนะครับพี่ดันถูกฟินบาเลอร์เนี่ยถีบจนกระเด็นไปชนกรรมการนะครับผมเมื่อฟินขึ้นเชือกเตรียมที่จะเผด็จศึกเนี่ยอดัมโคก็ออกมาผลักฟินตกลงไปบนพื้นเวทีครับก่อนที่จะหันมาถีบหน้าไคลินโอไลลี่สักคนหนึ่ง แล้วจับโอไลลี่เนี่ย suplex อัดกับบันไดเหล็ก นะครับผมแล้วก็เดินกลับไปพอเหตุการณ์จบลงนะครับโรเดริกสตองนะครับก็จะเอาเข็มขัดเนี่ยมาคืนฟินบาเลอร์นะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยพี่ดันจะเอาเข็มขัดมาตีแต่ว่าสตองเนี่ยดึงเข็มขัดเอาไว้นะครับทำให้ฟินเนี่ยไม่โดนฟาดด้วยเข็มขัด แต่ว่าฟินเนี่ยไม่ทันเห็นครับ ก็เลย overhead kick เตะเข้าไปที่โรเดริกสตองนะครับทำให้เจ้าตัวเนี่ยกลิ้งตกเวทีไป ฟินก็เลยตกใจครับว่าเอ้าผิดคนนะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยทำให้พีทดันโผล่ขึ้นมาใส่ Butter In กดฟินนับ 3 ไปนะครับ หลังจบแมตช์นะครับอดัมโคเนี่ยก็ยังขึ้นมา superkick ใส่ฟินบาเลอร์อยู่นะครับ แล้วก็ชูเข็มขัดปิดโชว์ไปนะครับผม สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคนอาทิตย์หน้าซานโตสเอสโคบาเนี่ยจะต้องป้องกันแชมป์ NXT Cruiserweight ของเขานะครับผมในอาทิตย์หน้าถ้าซานโตสเอสโคบาไม่มาเนี่ยก็จะโดนลิฟแชมป์นะครับจะโดนยึดแชมป์กลับไปออสตินเซียรีนะครับหนีออกมาจากการลักพาตัวได้เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งก็ยังไม่มีการเฉลยว่าคนที่ลักพาตัวออสตินเซียรีเนี่ยเป็นใครนะครับผมบรอนสันรีดครับอยากจะเข้ามามีส่วนในการชิงแชมป์ NXT North America Championship เซียรีครับจะเจอแคนซาโลในสัปดาห์หน้า แล้วก็อีก 2 สัปดาห์นะครับจะมีการชิงแชมป์ Raw Tag Team Women Champion สำหรับเซนาเบสเลอร์นะครับไนอาแจ็คเจอกับดาโคตะไคแล้วก็ลาควิลกอนซาเลสนะครับผม และเหตุการณ์สุดท้ายครับอดัมโคขึ้นมาอัดฟินบาเลอร์แล้วก็ไคลี่โอไลลี่ไปนะครับ สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคนคู่แรกครับอินดี้ฮาเวลกับแคนดิดลาเวนะครับพ่ายแพ้ให้กับโชตี้แบ็คฮาร์ดนะครับแล้วก็แอมเบอร์มูนนะครับผมคู่ที่ 2อาซายาสเวสกอตนะครับแพ้ให้กับลีโอลัฟนะครับผมคู่ที่ 3 อาริยากับเจสซี่ครับแพ้ให้กับคาร์ดินคาร์เตอร์แล้วก็แคสซี่คาซาโรคู่ที่4นะครับไทเลอร์รัตแพ้ให้กับคูชิดะนะครับผมคู่ที่5วาเลนไทน์ฟิลอสนะครับแพ้ให้กับโซอี้สตาร์แล้วก็คู่เอกนะครับทีมของพี่ดันโอนี่โลแคนแล้วก็เดนนี่เบิร์กชนะไคลินโอไลลี่นะครับโรเดริกสตองแล้วก็ฟินบาเลอร์ไปนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับการสรุป NXT Takeover แล้วก็ NXT Vengeance Day ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์เพจเชือกเส้น 3 นะครับลิงก์อยู่ด้านใต้นะครับส่วนใครที่อยากจะพูดคุยกันก็สามารถเข้าไปใน Twitch ได้นะครับผมสตรีม 3 ทุ่มถึงเที่ยงคืน ก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเหมือนกันนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลย แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ